คาฟกาวิฬาร์นาคาตะ ของฮารูกิมูราคามิ แปลโดยคุณนพดล เวชสวัสดิ์ จากสำนักพิมพ์แม่ไก่ขยัน หนุนหลังโดยสำนักพิมพ์มติชนค่ะ คาฟกาวิฬาร์นาคาตะ ตัดสลับเรื่องราวระหว่างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือเด็กชายวัย 15 ที่หนีออกจากบ้าน เขาดำเนินชีวิตเรียบเรื่อย ไม่หวือหวา แต่เราได้รับความรู้สึกของการผจญภัย คาฟกา ทามุระ เป็นชื่อใหม่ที่เขาตั้งให้ตนเอง ชีวิตใหม่ไร้ผู้ปกครอง เขาสิงอยู่ในห้องสมุด ไม่อีกทีก็ใช้ชีวิตกลางป่าเขา ขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยความรู้สึกภายใน เพื่อตามหาบางสิ่งบางอย่างอย่างรางเลือน ส่วนอีกฝั่งเปิดเรื่องย้อนกลับไปในอดีต ในปีคริสตศักราช 1944 ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เด็กประถม 16 คนออกทัศนศึกษาขึ้นไปเก็บเห็ดในป่าโปร่งบนภูเขา ระหว่างทางเด็กทั้งหมดหมดสติลงเกือบพร้อมกัน ไม่ช้าไม่นาน พวกเขาค่อยฟื้นคืนสติเป็นปกติ ยกเว้นเด็กชายเพียงคนเดียว ซาโทรุ นาคาตะ เด็กชายปราดเปรื่อง เขาฟื้นตื่นขึ้นในอีกหลายวันถัดมา หลงลืมตัวตน กลายเป็นคนไม่เต็มคน เช่นนั้นเรื่อยมา วันเวลาผ่านเลยจวบจนปัจจุบัน เขากลายเป็นชายแก่ และเราจะอ่านเรื่องของเขานับแต่นั้น สองเรื่องที่ไม่เกี่ยวกัน ถูกเล่าสลับบทต่อบท แม้จะไม่ต่อเนื่อง แต่ก็อ่านได้ลื่นไหลไม่สะดุด ประสบการณ์การอ่านมูราคามิ รวมทั้งรีวิวใดๆที่เคยอ่าน ทำให้เราปรับโหมดตั้งค่าตัวเองเอาไว้ก่อนว่า จงวางตรรกะลงให้หมด และใช้ความรู้สึกในการอ่าน โอเค มูราคามิเปิดเรื่องด้วยเหตุการณ์มหัศจรรย์ตามคาด และเราจะไม่ติดกับค้างเติ่งอยู่ตรงนี้ เปิดหน้าถัดไปและถัดไป ผู้เขียนเล่าเรื่องฝ่าเข้าไปในความดำมืด ไม่มีข้างหน้า ไม่มีข้างหลัง มีแต่เรื่องที่เล่าผ่านไปในแต่ละบทแต่ละตอน ไม่อาจคาดเดาสิ่งที่อยู่ในหน้าถัดไป หรือบทถัดไปได้เลย คาฟกาวิฬาร์นาคาตะ เป็นหนังสือที่อ่านไม่ยาก ไม่น่ากลัว ต่างไปจากภาพลักษณ์ที่เรานึกไว้ อ่านไปแค่ 1-2 บทสั้นๆ ก็พร้อมจะเครื่องติด แม้จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่วิธีเล่าเรื่องด้วยบรรยากาศระทึก พิศวง งุนงง ก็ชวนติดตาม เราเคยได้ยินผู้อ่านคนหนึ่ง หรือหลายคน บอกว่าอ่านหนังสือเล่มนี้ไม่รู้เรื่อง แต่สนุก ตอนนั้นเรานึกภาพไม่ออก แต่ตอนนี้เราพอเข้าใจแล้ว เรื่องแปลกๆทั้งหลาย ผสมปรุงกันในคาฟกาวิฬาร์นาคาตะ ทำให้มันมีรสชาติสนุก เป็นความสนุกที่ไม่ต้องตั้งอยู่บนความเข้าใจก็ได้ โลกคู่ขนาน อีกหนึ่งมิติพิลึกพิลั่น เรื่องประหลาดอันเป็นปกติ คนคุยกับแมว ปลาและปลิงจากฟากฟ้า มนุษย์ธรรมดาที่แปลกพิสดาร แมว ห้องสมุด เพลงคลาสสิก เนื้อเพลงปริศนา ทั้งหมดอัดแน่นไปด้วยมวลอารมณ์ เป็นครั้งแรกที่เราสัมผัสได้จากงานของมูราคามิ รัก เศร้า เหงา โรแมนติก ในการอ่านมูราคามิครั้งนี้ แม้เนื้อหาจะแปลกพิสดารตามเคย แต่เราไม่พยายามแปล ตีความ ถอดสัญลักษณ์ ถ้ากรรมวิธีเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้น ก็ปล่อยให้มันเกิดอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะไม่บังคับ ไม่คาดหวังอะไร และแล้วเมื่ออ่านถึงหน้าหนึ่ง ชิ้นส่วนระหว่างเรื่องทั้งสอง ก็เริ่มมีจุดเชื่อมโยงกันให้เห็น และแล้วเมื่ออ่านถึงหน้าหนึ่ง การตีความก็เกิดขึ้นด้วย อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบีบเค้น ไม่ต้องบังคับ จะขอเล่าถึงการตีความของเรา ซึ่งสปอยเล็กน้อยนะคะ หรือคาฟกากับนาคาตะ คืออีกครึ่งหนึ่งของกันและกัน การเดินทางที่ดูดดึงคนสองคนมาอยู่บนเส้นทางเดียวกัน หากไม่เคยพบกันตลอดกาล คนหนึ่งอ่าน อ่าน และอ่าน อีกคนหนึ่งสูญเสียความสามารถในการอ่าน คนหนึ่งฆ่าแต่ไม่มีเลือด อีกหนึ่งเต็มไปด้วยเลือดแต่ไม่ได้ฆ่า คนหนึ่งเปิดประตูมิติเพื่อให้อีกคนหนึ่งได้ค้นหา ค้นพบ และจากมา ผู้เปิดประตูเสร็จสิ้นภารกิจ หมดหน้าที่และจากไป ผู้ที่หลงเหลือกอบรวมอีกครั้ง แล้วเติบโตเต็มคน คำถามยอดฮิตในกลุ่มคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้คือ เราชอบเส้นเรื่องฝั่งไหนมากกว่ากัน โดยมวลรวม เราชอบตัวตนของชายชรานาคาตะ ที่มีชีวิตเรียบง่าย เนิบช้า ไม่รู้อดีต ไม่รู้อนาคต มีชีวิตเพียงณปัจจุบัน แต่ถ้าถามความอยาก เราอยากลองมีชีวิตในแบบของคาฟกา เด็กชายผู้หนีออกจากบ้าน ไม่ใช่ทั้งหมด แต่เป็นเพียงในบางแง่มุมในชีวิตของเขา เราอยากลองใช้ชีวิตในห้องสมุด อ่านได้มากเท่าที่อยากอ่าน ไม่ต้องคิดไปไกลถึงสิ่งใด เมื่ออยู่ในห้องสมุดไม่ได้ ก็มีกระท่อมกลางป่าโดดเดี่ยว อยู่กับความเงียบที่สุด มืดที่สุด ลำพังที่สุด น้ำ อาหารพร้อมมูล หนังสือล้นหลามอีกครั้ง อ่านและคุยกับตัวเอง มอง เห็น และรู้จักตนเอง ตลอดช่วงชีวิต การได้เป็นเช่นนั้นในห้วงเวลาหนึ่ง คือความใฝ่ฝัน สำหรับเรา คนที่อ่านมูราคามิไม่รอดมาหลายเล่ม คนที่รู้สึกเกรงก่อนอ่านมูราคามิทุกครั้ง คาฟกาวิลานาคาตะ เป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนที่ยึดมั่นในตรรกะแบบเรา หนังสือเล่มนี้ไม่ตลบหลังเรามากนัก มันมีส่วนที่อ่านแล้วทำให้เราเชื่อได้ว่าโลกในเรื่องมันเป็นเช่นนั้น และเราก็พร้อมจะสนุกไปกับเรื่องราวของมัน ไม่เหงาเว่นเว้อ ไม่หน่วง ไม่อึน ไม่หว่อง ล้นเล่มเกินจนเอียน เป็นหนังสือที่น่าจะแนะนำให้กับคนที่เคยไม่ชอบมูราคามิได้ลองอ่าน หรือแนะนำให้อ่านเป็นเล่มแรกสำหรับใครสักคนที่อยากลองทำความรู้จักกับเขา ลองอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมาคุยกันนะคะ